นาที อีกหนึ่งนาทีนะครับ
ตัว
ดูที่จอ
เอ้าโดนละครับ สามที่สี่จะได้
ดูที่จอ
โอ้ย โอ้ยเจ็ดหก
ไม่มี
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel กับน้าต้อมนะครับเชียงรายฟิชชิ่งนะ วันนี้พาเพื่อนๆไปแข่งขันชิงหลิวนะครับ ที่บ่อตกปลา ที พี ฟิชชิ่งจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นแมตช์ของชมรมชิงหลิวเชียงรายครั้งที่ห้านะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็หัว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้างานนะครับ ว่าจะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ ไปกัน ถึงแล้วครับมาถึงบ่อแล้ว โอ้ยหาที่จอดกัน ครับ ที พี Fishing จังหวัดเชียงรายนะเสร็จอุปกรณ์ ไอโอนไอโอน
ชี้อะชี้เอาไปนะ เอาเอาวาง
ไม่ต้นก่อนก็ได้
เดี๋ยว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 ก่อนอันนั้นครับเดี๋ยวก่อนอันนั้นเดี๋ยว
ยี่สิบแปดครับ
อภิปรได้ยี่สิบแปดนะครับ
แปดครับยี่สิบแปดมาโอนไว้ยี่สิบแปดอยู่ตรงไหนครับผม ยี่สิบแปดเออนี่เนาะคันไดพอดี สวยงาม
นะครับ ต่อไป เป็นพี่ต้อมได้ยี่สิบสี่
อ่า แปดครับ
อันนี้อ๋อเมื่อกี้เหรอครับ
สวยงามครับสวยงาม ตรงนี้ มาเพื่อนๆนะเซตอุปกรณ์ไว้แล้วครับสองระยะคันนะ สี่จุดห้า กับ สองจุดเจ็ด นะครับหมายนี้ก็จำกัดระยะคันที่ สี่จุดห้า นะ สี่จุดห้า ก็เซตเป็นลักษณะงาน balance แตะไว้ก่อนนะส่วน สองจุดเจ็ด ก็ไร้สารนะครับไร้สารนะไร้สารเซตเป็นไร้สาร balance แตะนะ ก็เซตไว้สองระยะนะครับตัวไร้สารนะ อ่าบ่อนี้จะมีอยู่สอง step นะ step แรกอยู่ประมาณ เมตรยี่สิบนะ step สองอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบนะผมเซตไว้สอง step นะฮะดูตัว stop line mark ไว้นะนี่ step แรกตัวนี้ step สอง ประมาณแบบนี้นะครับเซตไว้สอง step อ่ะ ผสมเหยื่อกัน ให้เกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับตัวนี้ หนึ่งถุงครึ่งกิโลฮะหมดเลย หมายบอกแข่งก็ต้องถมเหยื่อหน่อยหนึ่งนะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างหนึ่งกับมือฮะหมายนี้สำคัญนะฮะหมายนี้เลี้ยงขนมปังนะก็การใช้ชิปจะช่วยได้นะ หมายนี้เลี้ยงขนมปัง ก็สลับขนมปังกับตัวหัวอาหารนะก็ น่าจะกินทั้งสองอย่าง
อีกสามสิบนาทีนะครับเราจะเริ่มทำการแข่งขัน
แดงเหนือเมฆครับตัวนี้เร่งกลิ่นหน่อยครับวันนี้นักกีฬาค่อนข้างเยอะนะครับสามสิบหกสายเบ็ดเต็มพิกัดบ่อนะ
ใน
ใส่เข้าไปหน่อยนึงนะครับเพื่อเร่งกลิ่นนะเพื่อนๆนะ
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะจับฉลาก
หมายแข่งก็ต้องใช้
ไซปลานะครับ
เหยื่อที่มีกลิ่นแรงๆนะครับ วันนี้ชิ้นเกี่ยวมีอยู่สองตัวนะครับเป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกับตัวขนมปังนะแล้วก็
เราจะ ฉลาก
สำคัญวันนี้ก็ ตัวนี้ฮะ เหยื่ออีกเซตหนึ่งก็จะเป็นลักษณะขนมปังปั่นขาวนะกับตัวชิ้นเกี่ยวนะตัวนี้ก็จะใช้คู่กับเขียวเหนือเมฆนะตัวนี้นะ
อ่า ที่อะไรนะหนานอะไรนะ
อ่ะ ประมาณแบบนี้ครับเหยื่อวันนี้ในการแข่งขันนะ
ที่หนานจัน
ตัวนี้ก็ผสมเป็นผงตีเป็นผงนะครับ
โกหนานจัน เหลือเบอร์หกกับเบอร์ยี่สิบเอ็ด
เพื่อช่วยในเรื่องของ
จับ
การอ่อยนะ
ฉลาก อ่านะครับเดี๋ยวเราจะจับปลา
ตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะเพื่อนนะ
ไซส์ หลักก่อนนะครับ อ่าปลาไซส์หลักนะครับตอนนี้เราจะจับฉลากก่อนนะครับ
ใส่ตัว ขนมปังเข้าไปด้วยนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการแตกตัวนะแล้วก็เป็นตัวอ่อยไปด้วยนะ
ปลาไซส์ใหญ่เราจะจับฉลาก
ใส่ขนมปังอยู่ประมาณหนึ่งกำมือนะเพื่อนนะ
ก่อนนะครับ
หนึ่งกำมือ
ปลาไซส์หลักเราจะเล่นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด
ขนมปังผสมกับไฮเกรดเลย
ไซส์หลักไซส์ เอ ของเราจะเล่นอยู่ที่
ประมาณวันนี้
ศูนย์จุดแปดเจ็ด
พักไว้ก่อน
จับโดยพี่โจ้ซุ้มรับทรัพย์
อ่ะ ตัวชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆก็สามารถผสมกับ ตัว น้ำได้เลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะเพื่อนนะ
อ๋อ ไซส์หลักนี้ตั้งไว้แล้วใช่ไหมครับ
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
อ๋อขอโทษนะครับไซส์หลักตั้งไว้แล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด อะไรนะโจ้จับเลยโอเคไหมครับ ส่วนปลาไซส์หลักเราจะเล่นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
นะตัวนี้ก็ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมานะ
นะครับ
ก็เป็นลักษณะกลูเตนนะครับผสมกับตัวหัวเชื้อนะครับ กลูเตนผสมหัวเชื้อนะเพื่อนนะ
ปลาใหญ่
ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับกลูเตนนะ
เราจะตัดอยู่ที่ศูนย์จุดเก้าห้า
อ่ะ
ปลาใหญ่ตัดอยู่ที่ศูนย์จุดเก้าห้า
ประมาณแบบนี้ครับลุยกันนะ เดี๋ยวเวลาอีกหนึ่งนาทีนะ ก็ภาคเช้านะครับชั่วโมงแรกผมจะเล่นเป็นสองเจ็ดก่อนนะถมข้างๆไว้ก่อนนะถ้าไม่กินเดี๋ยวค่อยขยับเป็นสี่ห้านะครับนะ อ่อยก่อนนะครับอ่อยก่อนอ่อยก่อนอ่อยเฉพาะตัวนี้นะยังไม่ใส่ชิ้นเกี่ยวนะ
นักกีฬาเตรียมพร้อม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มทำการแข่งขัน ครับชั่วโมงที่หนึ่งเราจะเล่นปลาอยู่ที่
อ่อยไว้ก่อนครับ
ศูนย์จุดแปดเจ็ด ปลาไซส์เอก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปลาใหญ่ตัดที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ
ศูนย์จุดเก้าห้า
ขอให้นักกีฬาทุกคนโชคดี
โอเค ไป อ่อยไว้ก่อนครับอ่อยไว้ก่อน
ร้อยร้อย โดก
อ่อยสักสามสี่เหยื่อ เอา อ่อยก่อนครับสักสามสี่เหยื่อ มาสามเหยื่อครับอ่อย ตกจริงได้เลย ใส่ชิ้นเกี่ยว ป่าอย่างก้อนนี่เล่นอย่างพ่องก้อนนี่ จุด จุดห้าแปดเจ็ดก่อนเนาะเอาเฮ้ยตัวแรกก็ในคอบ่เฮ้ย ตายละ
ปลาตัวแรกนะครับ นาพิ
แต้มแรกก็ในคอเลยครับ
บ่อตกปลาพีพีฟิชชิ่ง
โอ้ โหมันหู้ดีเปิงมาเอาลูกมาจังป่าเว้ยพี่เคย
ตัดเลยนะครับแต้มแรกในคอนะ ไป แต้มแรกในคอเลย
ปลาใหญ่ตัดที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ ตอนนี้ปลาใหญ่นำอยู่ที่ลุงตุ๋ยนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ต่อไปพี่เอกซุ้มรับทรัพย์หนึ่งต่อปาก ดูที่จอ ศูนย์จุดเจ็ดสองได้จดอยู่นะครับ ปลาไซส์หลัก
โอ้ยปลาอะไรเอ่ย ไม่น่าจะถึงนะเพื่อนๆนะเล่นปลาเจ็ดนะเล็กไป
แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะลุงต่อย หนึ่งตัวป่า ศูนย์จุดหกเจ็ดนะครับยังไม่ทัน
อี้ก็ได้อยู่นะยาวนะลุงเนาะได้ยาวเนาะ
อืม
ยาวลองไปดูเนาะ
ดูที่จอ
กลัวจะเกินเจ็ดห้าเนี่ย
เบอร์หนึ่งครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเซตตาชั่ง ต่อไปพี่ปอน
เบอร์อะไร
เหนือเมฆฟิชชิ่ง ดูที่จอ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง
โอ้โหเจ็ดหนึ่งยังน้อยไปอยู่อ่ะต้อมได้อะต้อม
นะครับยังมีช่อง
อ้าวเฮ้ยมันต้องจดก็ได้เนี่ยจึงอยู่
พี่ปอนไม่จดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม ไม่จดไม่จดไม่อยู่
ดูที่จอ ศูนย์จุดแปดสามนะครับทำให้ขึ้นมาเป็นผู้นำปลาสัตว์ชั่วโมงที่หนึ่ง เรือบินบ่อเป็นไฟครับ ต่อไปพี่หนุ่ย นะครับ ซี เอ็ม เอฟ
แปดครับ
นะครับหนึ่งตัวเปล่า ดูที่จอ ศูนย์จุดแปดศูนย์นะครับยังไม่ทันแล้วนะครับ
มาแปดครับไป
อ่ะน้าปอนเหนือเมฆ
ลุงหูได้จัดได้ เปล่านะเจ็ดห้าว่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
นะครับ
โอ้ไปเล่นป่าแปดป่าเจ็ดไปว่ะ
ยังพอมีช่อง
อ่าโอเคจดไว้ก่อน แปด
หลังจากชั่วโมงแรกผ่านไปนะครับ งานพื้นนี่เงียบทั้งบ่อเลยนะ ตอนนี้ผมมาตกในระยะ สี่จุดห้า กับงานลอยขนมปังนะครับ ก็พอมีตัวครับเพื่อนๆ
ใหญ่อ่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ แปดห้าได้เนี่ยเนี่ย แปดห้าได้เนี่ยเนี่ย
ดูไส้ก่อนถ้าไส้ได้แปดขึ้นเดี๋ยวจะร้อยเหมือนกันนะ ลุงตุ๋ยมันร้อยจะได้เป็นปลาน้อย
เหลือเวลาอีกห้านาที คุณปอนปลาขึ้นช่าง
โทษทีบนโทษที
ดูที่จอ
โอ้
ศูนย์จุดเจ็ดแปด ยังไม่ทันนะครับ
ถึงว่ะ ไม่วิวว่ะมันมิด ตัวหนึ่ง ปลาตัวครับตัวสุดท้ายครับ
อืม เอาหมูเดียวกันเนี่ยกะ
หกตัวปลา
ปุ่นไป
ขออนุญาตนับถอยหลัง
แปดก็ยังนั่นเฮ้ย
สิบ
โอ้ปลาหกห้าเนี่ยลุง
เก้า แปด
เอาแล้วครับปลาตัวสุดท้ายครับของแมตช์นะ
เจ็ด หก ห้า สี่ คุณต้นหนึ่งตัวปลาสามเต้ยหนึ่งตัวปลาสอง หนึ่ง
โอ้ยมันนั่งไปนั่งก่อนวะ
พี่แอดหนึ่งตัวปลาศูนย์ หมดเวลา นะครับ หมดเวลา
เจ้าสู่เขายังบอกวิท
เต้ยหนึ่งตัวปลาคุณต้นหนึ่งตัวปลาพี่แอดทีพี หลุดไปแล้วนะครับ
เจ้าสู่เขายังบอกวิทกัน
ในชั่วโมงสุดท้ายนี้เหลือปลารอช่าง สาม ตัวปลา
เอออย่ามาอ้ามออกนี่
เราจะจับสลาก ในการรอช่าง
อ่ะปลาสุดสุดท้ายครับของสามชั่วโมงภาคเช้านะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไรขันชั่วโมงหรือเปล่าครับลุยกัน
ตอนนี้นักกีฬาบางคนขึ้นไป
นะไปลุ้นปลาตัวสุดท้ายของภาคเช้านะครับสามชั่วโมงเช้านะ ว่าจะเป็นปลาอะไรนะเวฟไม่น่ารอด
อ่า น้าปอน คุณเต้ย
อาจับฉลากกันเนาะ
คุณต้น ผู้นำมาดูที่หน้าตาช่างด้วยนะครับ ปลาทุกตัวเราจะต้องจุ่มน้ำด้วย
ปลาไซเดียวกัน
แม่งปลา ปลาไส้เดียวกันหมดเลย
เออ เออ
มาจับฉลก
อ่าเราจะจับฉลากเบอร์ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีมากกว่าจำนวนหนึ่งนะครับ
มา ปลาอะไรไม่รู้
อ่าเริ่มจับเลยครับที่สีชมพูเลยนะครับเราจะเรียงตั้งแต่เลขน้อยไปยังเลขมาก
มา เบอร์แปดกู
คุณเต้ยเบอร์แปดแล้วคุณต้นเบอร์แปด
สิบแปด
สามสองเอ้ยสิบสาม
จำไว้ก่อนนะครับ
โอ้ยไปจับเลยไอ้ได้สามสาม
เดี๋ยวก่อน
เบอร์สิบสามครับ
อ่าเต้ยคนที่สอง
โอเคไอ้คนสุดท้ายโอ้ได้คนสุดท้ายอีกแล้วครับ
คนแรกคุณต้น
ได้คนสุดท้ายอีกแล้วครับ
คนแรกคุณต้น
อ่ะคุณต้นอ่ะคุณต้นขึ้น
ใส่เดียวกันหมด
โอ้ใหญ่ โอ้นี่กันใหญ่ ใหญ่
เออนี่งามเลย
นี่มีปลาอยู่หนึ่งสองสาม
อ่าทุกปลา
หลวงเรียบร้อย
ปลาทุกตัวต้องจุ่มนะครับ
เฉียด เฉียด
อ่าตัวแรกคุณต้นตัวที่สองเต้ยตัวที่สามพี่ตุ๊ตัวที่สี่พี่ปอน อ่ะโอเค
โดนเฉียดหลวงเรียบร้อย
ปลาขึ้นช่างตัวที่หนึ่ง ดู
เอาดูครับดูดู
ที่ จอ
แปดปลายวะเนาะตัวนี้นะ แปดปลายวะเนาะ
ศูนย์จุดหกเก้าไม่มีอะไร
ฮะ
ตัวที่สอง เต้ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เต้ย
โอ้ไอ้ใหญ่ใหญ่กันไอ้
อ่าเต้ย ดูที่จอ
โอ้ใหญ่ทั้งนั้นเลยก็จะเอาอยู่ตัวของตัวใหญ่หลงเปิ้ลกัน
ศูนย์จุด ตัวที่
โอ้อันนี้
สาม
ใหญ่
พี่ตุ๊บอตกปลาพีทีฟิชชิ่ง
ตัวสุดท้ายครับนะจะเตะน้ำเวฟหรือเปล่าครับตัวสุดท้ายจะเตะน้ำเวฟหรือเปล่า
ทีพีฟิชชิ่ง ดูที่ จอ
ศูนย์แปดศูนย์
ตามมีผลอยู่นะครับ
แปดห้าโอเคขึ้นนำ
ศูนย์จุดแปดห้านะครับ
ขึ้นนำขึ้นนำไปใหญ่ไหม
ขึ้นมาหลังลำดับที่สองปลาใหญ่
เอ้ยโดนแน่โดนนะโดนเชือดครับ
มา ต่อไปน้าปอนตัวสุดท้ายของขันชั่วโมงที่สาม
กดศูนย์หน่อยกดไหนโอเคนะ กดศูนย์ไหน กดศูนย์หรือยัง
เซตศูนย์ปลาขึ้นช่าง
เอาครับดูครับ
ดูที่
เจ็ดศูนย์ปาเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
จอ ดูที่จอ
โอ้ย โอ้ เจ็ดหก
นะครับไม่มีผลนะครับ
เล่นเจ็ดห้าได้เจ็ดหกครับโอ้ย ตัวสุดท้ายครับภาคเช้าครับเพื่อนๆนะไปชั่งนะครับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหก นะเขาเล่น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะไซส์หลักนะ พลาดไปนะครับภาคบ่ายเดี๋ยวปรับมาเป็นงานลอยนะครับผมตกลอยนะ ใช้เป็นไร้สารนะครับไร้สารลอยเลยนะใช้เป็นทุ่น ตัวเล็กนะครับนะทุ่นตัวเล็กนะก็ตกในลักษณะขนมปังนะครับนะ สมเหยื่อกัน ขนมปังก็จะเป็นขนมปังขาวนะครับผมใช้เป็นขนมปังขาวนะ ปังขาว อย่างเดียว นะ เดี๋ยวทำเหยื่อก่อน เพราะว่าตอนนี้ปลาพื้นเกมพื้นค่อนข้างจะเงียบแล้วนะ หมดเลย ขนมปังหนึ่งอ่าหนึ่งปอนด์ครึ่งนะครับต่อชิปหนึ่งกำมือนะ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ในการแข่งขันตอน ภาคอ่า บ่าย ก็เขียวเนื้อเมฆนะฉีดเข้าไปเลยนะครับในตัวขนมปังนะ ฉีดเยอะเดี๋ยวจะฉุนเกิน อ่ะ ประมาณนี้ครับนะใช้แข่งภาคบ่ายนะตัวนี้ก็ชิ้นเกี่ยวนะ ชิ้นเกี่ยวชิ้นเกี่ยว นะ ตัวนี้ก็ฉีดติ่งนะ ใช้สู้ภาคบ่ายนะดูกันลุ้นกัน มามาดูครับภาคบ่าย มามาดูเทคนิคงานลอยนะครับในสไตล์ของ เหนือเมฆ ฟิชชิ่งนะครับวันนี้ใช้คันระยะ สี่จุดห้า นะ ก็ ชิ้นเกี่ยวก็เป็นขนมปังกะโหลกนะครับสับหนึ่งทีนะบิดกลับนะสับกลับคืนนะครับแค่นี้นะ ฉีดด้วยเขียวน้ำเมฆนะ เสร็จปั๊บก็ ขนมปังนะครับ จับจีบแบบนี้นะครับบีบแต่เพาะด้านบนนะด้านล่างก็ หลวมๆหน่อยนะครับ อ่ะ โยนไปเสร็จปุ๊บก็สะบัดสายให้จมนะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ปล่อยยาวๆเลยนะงานลอยงานลอยก็ต้องชิงจังหวะหน่อยนะเพื่อนๆนะ ชิงจังหวะหน่อยนะสะบัดสายให้จมนะครับ ก็วูบจมวัดได้เลยนะครับวันนี้ตกแบบลอยไร้สารนะไร้สารลอยใช้ทุ่นตัวเล็กนะครับเบอร์ศูนย์นะงานตัวเล็กนะ ทุ่นเบอร์ศูนย์ตัวเล็กนะ ตัวนี้ก็สามารถลอยขนมปังได้นะครับลอยขนมปังได้อย่างเดียวนะลอยพวกอาหารจะไม่ได้นะครับน้ำหนักรับไม่ได้นะ เป็นทุ่น ห้าข้อสีนะครับห้าข้อสี เป็นไร้สารเลยนะลูกหมุนตัวเดียวนะลูกหมุนตัวเล็กสุดนะเบอร์ สาม เอส นะ ประมาณแบบนี้ งานลอยนี่ต้องถ้ามีอาการก็จับคันเบ็ดรอไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะดูดไวมากนะ ดูดจูบเลยนะ ตกลอยก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับเพื่อให้ ตัวเหยื่อมันกองกองนะกองกองไว้นะ
ผู้นำในชั่วโมงที่สี่นะครับน้ำเว็บเชียงรายฟิช
ลอยก็ต้อง เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆหน่อยนะครับ ถ้าทุ่นมันไหลออกจากแอเรียระยะหนึ่งเมตรก็เปลี่ยนเหยื่อได้เลยนะ เปลี่ยนเหยื่อได้เลย นะ เปลี่ยนเหยื่อได้เลยวันนี้ก็เป็นการแข่งขันของแมตช์ชมรมชิงหลิวเชียงรายนะ สักหนึ่งทีเหมือนเดิมนะครับชิ้นเล็กๆนะ ปึ๊บ จับจีบวางตรงกลางปึ๊บบีบเฉพาะด้านบนนะครับด้านบนนะสองของมือนี่นะบีบตัวข้างล่างก็ดันเฉยๆ จุ๊บ สะบัดสายให้จม อืม การก็จับคันเบ็ดไว้ สะบัดสายให้จม รูปจมก็วัดได้เลย
บ่อตกปลาทีพี หนึ่งตัวปลา
มีการครับ
อ่ะพี่เอกซุ้มรับทรัพย์ หนึ่งตัวปลา ดูที่จอ
อืม
ศูนย์จุดหกเจ็ด
โดนแล้วครับ
พี่ตุ๊ก
โอ้ยังตัวเล็กอยู่เลยนะ ก็ยังเล็กอยู่ อ้อมนะอ้อม ตอกจูบตอกจูบครับไม่โดนครับเพื่อน แปลกมากครับ
ปลาตัวแรกในของชั่วโมง
ของเราเกิดอะไรขึ้นครับ
ช่างได้
ไม่ ไม่โดนครับไม่โดนครับเพื่อน สี่ครั้งแล้วครับสี่ครั้งแล้วครับเอาใหม่สิ ทีสิ ไม่ไม่โดนฮะวัดแรงเกินก็ไม่ได้เดี๋ยวจะขาดอีก
ศูนย์จุดหกสองนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำในปลาขันชั่วโมงที่สี่
ตกลอยก็ชิงจังหวะหน่อยนะครับ
ที่ตุ๊บ่อตกปลาทีพีฟิชชิ่ง หนึ่งต่อสอง
เอ้าโดนละครับ ครั้งที่สี่ถึงจะเดิน
ระวังเด้อไปไม่เด่นนะ ผมด้วยว่าออกมาเด่นนะ
ยก เล็กไป เออลงกันตั้งลงกันตั้งเอาตัวนี้ได้ไปแล้วครับ ตัวนี้ได้ไปได้ไป ตัวนี้ได้ไปครับปลาเจ็ดศูนย์นะขอโทษทีนะเว้ย เอ้ยตัวนี้เจ็ดศูนย์ครับไปแน่นอน
รถขายปลามาแล้ว ดูที่จอน้าปอนเหนือเมฆฟิชชิ่ง
อะไร เออ
ศูนย์จุดหกสี่
มาอย่างมันเดียว
ยังไม่ทันนะครับ
ไม่ใช่
แปด เจ็ด หก ห้า
อืม
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลาในการ
อ่า หมดเวลาครับการแข่งขันนะวันนี้ไม่มีอะไรสักช่องครับ
มีปลาไม่มีปลาขึ้น
ไม่เป็นไรฮะการแข่งขันนะมีแพ้มีชนะนะก็
สำหรับชั่วโมงนี้เป็น
วันนี้ช่างจังตังไม่เอาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่าง เกินกิ๊กนะตลอดเลยนะ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะ
ฮะ
ไม่เป็นไรไว้เจอกันแมตช์หน้าก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
อยู่ไหน
ซับสไครบ์ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง
นอนก่อนตั้งตีนี่กะ
Channel ไว้ด้วยนะครับ
อาหารนะครับไม่ต้องนำลง